สวัสดีครับร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้เราอัปเดตบ่อยขึ้นนะครับผมทีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีสินค้าใหม่ที่เข้ามานะครับผม อันดับแรกก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม หรือว่า พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ปู่ย่าตายายท่านไหนที่กำลังมองหามหรสพนะครับผม เพื่อจะไปสมโภชในงานกฐินนะครับ งานกฐินที่จะถึงในเดือนตุลานี้นะครับผม ทางเราก็ยังมีบริการอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ลำซิ่งลำกลอนประยุกต์นะครับผมหรือว่าแนววาไรตี้คอนเสิร์ตงานเลี้ยงได้หมดนะครับผม สำนักงานเรามีครบหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรี แดนเซอร์นะครับผมเวทีเครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟนะครับผม เรามีบริการครบจบในที่เดียวนะครับผม พี่ๆท่านไหนนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่กำลังหา มหรสพไปสมโภชอยู่ก็สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรเราเบอร์เดียวนี่แหละครับผม 065-073-8337 นะครับผม ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับผมเป็นราคาเริ่มต้นเด้อชุดใหญ่กว่านี้ก็ราคาขยับตามไซส์ตามสเปคละกันนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้ากันเลยนะครับผมมีสินค้าประมาณ 2-3 ชิ้นมาอัปเดตให้พี่ได้ชมกันนะครับผม อันดับแรกมาดู เป็นสินค้าประเภท power amp นะครับผมตัวนี้เป็น power amp Entec นะครับผม Entec D 3006 RMS นะครับผม ตัวยอดที่ติดตลาด ตัวเล็กสเปคจัดอีกตัวมาชมข้างในกัน นี่นะครับผม กำลังขับก็นี่ตามนี้เลยนะครับผม 5,000 วัตต์แม็กนะครับผม สเปคจากโรงงาน ขับ 18 โค้งรอข้างละ3และ4นะครับผมอันนี้ผมยืนยันตามจากสเปคของทางบริษัทนะครับผม ตัวนี้เดิมๆนะครับผมใช้งานได้ปกติ ราคานะครับผมเหมือนเดิมราคาเข้าพรรษาของเราช่วงนี้เจอกันบ่อยแล้วก็สินค้าก็จะถูกลงเรื่อยๆนะครับผม เราไม่ต้องไปทำ เป็นคลิปราคาปกติช่วงนี้ราคาเข้าพรรษาขายแพงก็ไม่ได้ขายแล้วครับหน้านี้ก็เข้าใจลูกค้าอยู่กำลังซื้อก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้เราไม่ได้ออกงานนะครับผม Entec D 3006นะครับผม18ข้างละ3และ4เราขายแค่ราคา 5,500 บาทโอเคนะครับผม ถัดมาเป็นปลั๊กไฟจาก ค่าย NPE นะครับผมเป็นปลั๊กไฟนะครับผม เป็นปลั๊กไฟ มีเบรกเกอร์นะครับผมตัวนี้มีเบรกเกอร์ ด้านหลังก็จะเป็นเต้าเสียบ นะครับด้านหลัง ใช้งานได้ปกตินะครับผม สายก็ยาวอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเข้า rack ได้นะครับผมยืด rack ได้ <coughs> นะครับ เข้า rack ได้ตามสบายมีไฟโชว์ มีเบรกเกอร์ตัดเมื่อมีไฟช็อตนะครับผมเนี่ย ตัวนี้เราขายราคาถูกแค่ตัวละ500บาทนะครับผมตัวละ500บาท ถัดมาเป็นน่าจะเป็น pre นะครับผมตัวนี้จากค่าย NB เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ pre นะครับ ก็คือ เอาสรุปเป็นว่า pre แล้วกันเนาะแต่เขาบอกว่าเป็นมิกเซอร์นะครับผม ก็ใส่ line input ได้6ไมค์นะครับผม มีปรับเบส แหลมนะครับผมแล้วก็volume master นะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ก็จะมี line out อยู่นะครับเนี่ย line out เอาแล้วก็ record นะครับผม aux มี2 aux นะครับผม เข้า aux ได้นะครับผม เสียงดีแน่นอน เพราะว่าเป็น สินค้าจากทาง NPE เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เราขายถูกเหมือนกัน เอาตัวละ500บาทเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็500ตัวมันก็500นะครับผม ถัดมานะครับผม เป็นสินค้าเข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ ยี่ห้อ Epson นะครับผม Epson ตัวนี้เป็นสินค้าหลุดจำนำนะครับผม เป็นสินค้าที่ลูกค้านำมาจำนำแต่ว่ามันหลุดแล้ว แต่ไม่ได้จำนำที่ผมนะ <laughs> จำนำที่ร้านอื่นนะครับผม <laughs> นะครับ นี่แหละเลนส์ใสๆนะครับผมเนี่ย ซูมได้ปกตินะครับผมมีฝุ่นมากนะครับผมยังไม่ได้เช็ดฝุ่นเอามาก็มาขายเลย ตัวนี้เป็นรุ่น EBS 7นะครับ Epson นี่ผมบอกเลยว่าสีสันสดใส นี่ครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมหลอดเดิมนะ ตัวนี้หลอดเดิม line input ก็จะมีตามนี้เลยครับผม SVO VGA นะครับผมเข้าได้นะครับผมเนี่ยด้านล่าง ตัวนี้แสงจ้าแน่นอน 2,700 ลูเมนผมคิดว่านะเพราะผมจำไม่ผิดนี่ผมก็พอรู้เรื่องอยู่นะครับผม ตัวนี้ 2,700 ลูเมน ใช้จอ 4 เมตร 6 เมตรได้นะครับผม ราคานะครับผมเอาราคาเข้าพรรษาเหมือนกัน ตัวนี้เราขายแค่ราคา 3,999 บาท 3,999 บาท Epson หลอดเดิม แสงแรง จัดเลยนะครับผม นี่ ถัดมานะครับผม โอ้วันนี้ NPE เข้าเยอะวันนี้ อ่ะ ดูกันเลยนะครับผม เป็นมิกเซอร์ NPE ตัวนี้มี Echo ในตัวนะครับผมเนี่ย มี Echo ในตัวนะครับผมตัวนี้ มี Echo ในตัวนะครับผมปรับ delay time ได้นะครับผม line input ก็อยู่ที่ 12 ช่องนะครับผม 12 ช่องนะครับ 12 ช่อง ใช้เอฟเฟกต์นอกได้นะครับผม EQ ก็มีครบนะครับผม เบสกลางแหลมนะครับผม feedback นะครับผมเอฟเฟกต์ pan ซ้ายขวานะครับผม มีครบหมดนะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมอาจจะมีคอกแคกบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ผมเช็คแล้วมันเช็คมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผม นี่แหละ ราคาปกตินะครับผมนี่ราคาเดิมเรานะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ขายราคาแล้วนะ คลิปนี้ ช่วงนี้เข้าพรรษารับรอง ไม่ใช่ราคานั้นแน่นอนนะครับผม มิกเซอร์ยามาฮ่าไอมิกเซอร์ NPE นะครับผม รุ่น RM 12D ตัวนี้เราขายแค่ราคา 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาท เสียงหนาๆสไตล์ NPE จัดเลยนะครับผม ถัดมาเป็นสายเมน รายการนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับผม รายการนี้นานๆมาที ตัวนี้เป็นสายเมนพร้อมโลนะครับผมเนี่ยพร้อมโลม้วนนะครับผมเนี่ยพร้อมโลม้วนเลย ตัวนี้เป็นสาย2คูณ6นะสายเมนนะครับผม สายเมน2คูณ6ทองแดงใหญ่ๆนี่แหละครับผม สายเมน2คูณ6พร้อมโลม้วนสายนะครับผมอย่างดี แข็งแรงทนทาน ความยาวของสายก็อยู่ที่ผมกะให้นะประมาณ 45 เมตร แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะเกินอยู่นะครับประมาณ 47 แต่เอาชัวร์ๆอยู่ที่ประมาณ 45 แล้วกันนะครับผม สาย2คูณ6สายเมน2คูณ6พร้อมโลเก็บสายนะครับผม ความยาวประมาณ 45 เมตรนะ ตัวนี้เราขายพร้อมโลกันไปเลยนะครับผมขายที่ราคา 3,500 นะครับผมเอาพร้อมโลไปเลยเด้อเอา 3,500 นะยกโลไปพี่แค่โลนี่ก็1,000กว่าบาทนะแค่โลประมาณไม่ถึงพันนะครับประมาณ800-900แล้วแต่ค่ายแล้วแต่ยี่ห้อความหนาก็เนี่ยความแตกต่างของโลอยู่ที่ความหนาของเหล็กนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคา โอเคนะครับผมที่ท่านไหนชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับผมสินค้าเรามีทุกวันติดตามไว้เลย ทุกวันนี้สินค้าตัวไหนที่แพง ผมก็มาจัดให้ถูกลงตามเทศกาลตามฤดูกาลนะครับผม โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ